พูดอย่างนี้ จนมีนะไม่สำคัญ
มองตาแล้วพาอุราร้อนกล่าว
เจอสาวในตาวาวยาวมัน
สุด
หัวทำไมเป็นชายรักมัน
ไม่มีวันรักกันสิพ่อคุณ
เดือนยังอยู่คู่ดาว แล้วสาวคู่กับใคร
มาห่วงน้องทำไม ผู้ชายมากมายนะพี่
น้องรังเกียจเกียรติชายยากจนใช่ไหมคนดี
อย่ามาพูดอย่างนี้
ทำไมอ่ะ
จนมีนั้นไม่สำคัญ
ดุกดิก มองตาแล้วพาอุดาร้อนข่าว
เจอสาวในตาวา
เฮ้ย
วน้ำมัน
คงเป็นกรรมที่พี่เคยทำไว้นั้น
ไม่มีวันรักกันหรอกพ่อคุณ
จบ
แน่ใจเหรอ
ทำไมอ่ะ
รักกับพี่เถอะเดี๋ยวพี่พาไปกินปลา
สัญญาว่าจะรัก
มาเรียก
สลิด
จริงโอ้โห
มอนิเตอร์เรียกตัวกับผมหน่อย
ปลาสลิดอร่อยมากเลยนะ
จริงหรือเปล่า
จริงเนี่ยพี่นั่งไม่ได้แล้วตอนเนี้ยมองตาแล้วพาอุราไว้ว่า
มองกันแล้วทำไมไหวหัวใจ
มองเธอแล้วพี่ก็เพลอชิดใกล้
อุ้ยไม่ได้อย่ามาใกล้ชิด
ย่อหน่อยนะ
นิดนึงอะ
กัน
เอวองค์ของนวลอนงงามยิ่ง
และเขาว่าหกกันล้มเหรอ
รู้จริงพี่มาอิงสำคัญ
หัวใหญ่เพราะพี่เป็นชายรักมา
เรื่องกันไม่นานก็คลา
เฮ้ย เชี่ย ทำไมอ่ะ
ย
เดือนยังอยู่คู่ดาว น้องสาวเจ้าคู่
ตัวนี่เท่ากันเลยนะ
กับใคร
มาห่วงน้องทำไม
ได้มาคู่พี่ไง
ผู้ชายมากมายนะพี่
น้องรังเกียจเดียดชายยากจนใช่ไหมคนดี
อย่ามาพ
อยู่ใกล้ๆกันหน่อยูสิ
ดอย่างนี้ จนมีนะไม่สำคัญ
มองตาแล้วพาอุราร้อนกล่าว
เอ๋ น่ารักจริงๆนะ สาวในตาวาวยาว
เวรกรรมที่พี่ได้ทำหรือนะ
ไม่มีวันรักกันสิพ่อคุณ
ต้องมีวันรักกันสิแม่คุ
เริ่มรำคาญซะแล้ว
ณ
หอมหน่อย
โอ้โห
ขอบคุณครับสำหรับทางด้านเสียงปรบมือมอบให้ทั้งสองนะครับ
ไอ้แม่ของเขาดี ทำไมอ่ะ ก็มาอยู่ใกล้ๆกันหน่อยสิ
ตายแล้ว จะไว้ใจได้หรือเปล่าเนี่ย
แล้วตัวก็จับยากจับไม่โดนสักทีเนี่ย
เหรอ
นี่เขาเรียกตัวเล็กๆกระทัดรัด
อ๋อ
น่ารัก
เออ
นี่ ฉันน่ะมีใจไว้พี่คนเดียว
เหรอ
แต่พี่ต้องสัญญากับฉันนะ
จ๋า
ว่าห้ามนอกใจฉันเด็ดขาด
พี่บัญชาสัญญาก็ออกไปแล้ว ไปรับรางวัลแล้ว